โอ้โห ถือว่าเป็นค่ำคืนที่แฟนบอลปีศาจแดงมีความสุขที่สุดเลยนะครับ วิญญาณนักสู้เลือดมันย่อมข้นกว่าน้ำ มันเหมือนอารมณ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่ำคืนบาร์เซโลนาไนท์นะครับ ที่เราปราบบาเยิร์นมิวนิกได้ทั้งที่โดนนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ เท็ดดี้เชอริงแฮมและโอเลกุนนาโซชา อีกหนึ่ง feel ก็คือ เอ่อ เอฟ เอ คัพรอบรอง เดนิสเบิร์กแคมป์ยิงจุดโทษปีเตอร์ชไมเคิลปัดได้รอยคีนมาโดนไล่ออกแมนยูเหลือสิบตัวไลออนกิกส์วิ่งกระชากครึ่งสนามยิงแสกหน้าเดวิดซีแมนเอาชนะสองประตูต่อหนึ่งปีนั้นเราได้สามแชมป์ไอจิตวิญญาณนี่นะมันหายไปนานมากแต่ว่ามันเป็นเลือดเลือดมันข้น มันล้างไม่ได้ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันครับมันเป็นห้าประตูต่อสี่ที่ไม่ใช่จุดโทษ หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีฮะ ต่อหน้าเซอร์อเล็กเฟอร์กูสัน ซึ่งแบนเนอร์มันก็ขึ้นมาโอ้โหใหญ่จริงๆตอนแรกมีข่าวบอกว่าตั้งแต่พื้นยันอัฒจันทร์เราคิดมันจะใหญ่อะไรได้ขนาดนั้นโอ้โหมันสูงมากๆเลยครับแมนยูทำตามสัญญา we never gonna stop นะครับเราทำได้จริงๆครับ กลับมาชนะโอลิมปิกลียงได้นะฮะทั้งที่จริงๆมันนรกจะแตกไปแล้วครับตอนสี่ประตูต่อสองนะครับอย่างไรก็ตามครับพอตั้งสติได้ต้องด่าต่อฮะ <laughs> ต้องแบบนี้เลยเพราะอะไร บ้าเปล่าตั้งแต่แมตช์แรกแล้วจะปิดประตูเขาไม่รู้กี่รอบ วันที่ไปเยือนฝรั่งเศสเนี่ยนำสองหนึ่งนาทีเท่าไหร่แปดสิบแปดก็ยังทะลึ่งโดนตีเสมอเอาโอเคจะบอกเป็นความผิดของผู้รักษาประตูนัดเนี้ยไอตอน สองศูนย์ เนี่ย เกือบสามเมตรด้วยการนาโชหลุดเดียวคุณไม่เปิดโอกาสอะไรให้เขาแซงสี่ประตูต่อสองและตอนที่ต่อเวลาเขาเหลือสิบตัวมันเกิดอะไรขึ้น ทีนี้ครับเดี๋ยวจะเปิดเผยคำพูดของรูเบนอาโมริมนะครับเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่แบบหัวเรี่ยวหัวต่อมากนะถ้าตกรอบเนี่ยเอาตามตรงเขาก็มีโอกาสที่จะโดนไล่ออกเช่นเดียวกันครับต่อให้แบบเฮ้ยมันยังไงก็แล้วแต่มันมันมันเหมือนนัดเทนฮากเจอโคเวนทรีอ่ะที่นำสามศูนย์แล้วโดน สามสาม ถ้าวันนั้น แพ้ตกรอบ เอฟ เอ ครับรอบรองอ่ะ ไม่รอดเหมือนกันโค้ชคนไหนก็เอาไม่อยู่นะครับทีนี้อาโมริมพูดอะไรไอช่วงเวลาที่พักครึ่ง extra time หนึ่งร้อยสิบห้านาทีมามายืนชี้หน้าบอกนักฟุตบอลนะครับแล้วก็มีคนสงสัยไหมครับครึ่งเวลาหลังเปลี่ยนลุคชอไหมวะ กระทันหันไปไหมมาเช้าอุ้ยไปไหนเจ็บหรือเปล่าสุดท้ายไม่ใช่เจ็บนะครับคะแนนความความสามารถของนักเตะเป็นยังไง มาแน่นอนในคลิป ห้าสี่ ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับหลังจากที่เมื่อวานเราปล่อยเสื้อ Pre-Match Warm Up ตัวนี้ไปหมดเกลี้ยงเรียบร้อย เอ๊ะหรือว่าเหลือไซส์ L ลองถามน้องโบอีกทีหนึ่งแต่วันนี้จะเปิด Pre-order อย่างเป็นทางการครับทุกคนทีนี้ครับตัวนี้อย่างที่ผมบอกก็คือปี สองพัน ยี่สิบห้า นะครับ เสื้อที่แมนยูใส่วอร์มก่อนที่จะคิกออฟ โอลด์แทรฟฟอร์ดไม่ใช่ใส่ในแคริงตันแคริงตันนั่นตัว training ตอนแรกเนี่ย ตอนนักฟุตบอลใส่ผมว่ามันไม่ค่อยสวย MEGASTORE ส่งมาให้ผมตอนแรกผมจะส่งกลับแล้ว แต่พอมานั่งดู โอ้โหเออมันสวยครับ ทีนี้คนก็ชอบหลายคนแล้วก็เขาลดให้สิบปอนด์จากที่จริงๆรวมภาษีนำเข้ารวมค่าชิปปิ้งผมก็ปล่อย สามพัน อ่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหลือ สองพันห้าร้อย เมื่อวานนี้นะครับ ทีนี้เปิด pre-order เนี่ยต้องชี้แจงก่อนว่ามันมี ใหญ่สุดแค่ สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล สี่ เอ็กซ์ แอล ไม่มีแล้วทั่วโลกณตอนนี้คือมี S M L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล และ แจ้งอีกทีว่าอันนี้เป็น Slim Fit เพราะฉะนั้นเป็น Slim Fit ที่ไม่ได้รัดขนาดนั้นครับ แต่แนะนำว่าควรเผื่อหนึ่งไซส์ oversize ไปหน่อย สมมติคุณใส่ S ก็มาใส่ M คุณใส่ M ปกติคุณมาใส่ L เพราะฉะนั้นเนี่ย สอง เอ็กซ์ แอล ควรให้คนไซส์ เอ็กซ์ แอล มาเอานะครับ อ่ะ ทักกันเข้ามาได้เลยครับ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับตัวนี้ Pre-Match Warm Up ปี สองพันยี่สิบห้า ของ Manchester United ไลน์เข้ามา ใหญ่สุด สอง เอ็กซ์ แอล นะครับ สาม เอ็กซ์ แอล สี่ เอ็กซ์ แอล ไม่มีแล้วนั่นเองครับ อ่ะ เราไปเหลากันเลยครับ เชื่อว่ามันมีทั้งความสุขและก็ความเป็นจริงที่เราเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของยูโรปาลีกมีหลายสิ่งต้องแก้ไขถ้าหากคุณอยากเป็นแชมป์นะครับเริ่มต้นจากการจัดตัวครับอโมริมให้สัมภาษณ์ก่อนเกม ตรงกับที่แหล่งข่าวของเราบอกนะครับ เพราะว่าเขาบอกเขาจะออกสตาร์ทนักเตะตัวจริงชุดเดิมเนี่ยตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ว่าผู้เล่นบางคนไม่พร้อมในการเล่น เก้าสิบ นาทีนะครับ คนก็เลยเดาว่าอาจจะเป็นทั้งคอบบี้เมนูแล้วก็เมสันเมาส์นะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยต้องส่ง UGARTE ลงสนาม ซึ่งเมื่อวานเนี่ย แม้ว่าผมจะพาดหัวข่าววงในลุ้นอโมริม drop UGARTE นะครับ แต่ผมพูดไปในคลิปว่าสุดท้ายจะกล้า drop เหรอ เพราะว่านี่คือหัวใจอีกห้องหนึ่งของอโมริม สุดท้ายก็ ไม่ได้เอาเป็นตัวสำรอง ก็เอาคู่กับคาเซมิโร่แล้วก็ใช้บรูโน่เล่นตัวบน ซึ่งถูกแล้วครับ ถือว่าเป็นการพลิกที่ถูกต้อง เพราะว่า UGARTE สามารถบีบในแดนบนแล้วก็ดักจังหวะ ดักบอลได้นะครับ โอเค การจ่ายบอลของเขาไม่ดี แต่พอมีคาเซมิโร่กับบรูโน่มาเป็นตัวออกบอลให้เนี่ย มันก็ถือว่าใช้ได้ ยังโชคดีที่แมนยูไนเต็ดได้แฮร์รี่แม็กไกวร์กลับมานะครับ เกมรับก็เหนียวแน่น นั่นคือสาเหตุครับที่เราแพ้เละนิวคาสเซิลครับ อย่างที่ผมบอกก็คือวันนั้นพักไปสี่ตัว ดอกูเนี่ยชัดเจนเลยครับ พอไม่มีแมตช์เมื่อสุดสัปดาห์เด็กมันสดชื่นครับ เล่น ขึ้นเกมได้อย่างมั่นใจร่างกายฟิต และในบอลยูโรยูโรป้าเนี่ยบอลยุโรปเนี่ยโอ้โหไม่ค่อยมีใครเอาเขาอยู่ครับด้วยความบึกบึนของเขานะครับเขาเป็นคนเล่นบอลถึกแต่ว่าอ่านเกมจังหวะไม่ค่อยฉลาดโยนโยนข้ามหัวอะไรเงี้ยยังอ่านเกมไม่ค่อยออกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยแปลกเวลามีปัญหากับ การเจอฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เพราะว่าแบ็คพรีเมียร์ลีกมันก็แข็งแรงเหมือนกันอาจจะเป็นรองนิดหน่อยนะครับแต่ว่าการอ่านจังหวะการตัดบอลเนี่ยบางทีดอกูมันตามไม่ค่อยทันแต่ในยูโรปาลีกสบายครับเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมดูแบบขึ้นเกมได้น่ากลัวน่ากลัวกว่าทางขวาเยอะนะครับเมื่อคืนดาโลยังยังผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับส่วนทางฝั่งของบรูโน่เนี่ยโหต้องยอมรับเลยครับว่าซีซั่นนี้เนี่ย เขา top จริงๆนะครับเล่นด้วยวุฒิภาวะประสบการณ์และยังคงมี passion มี energy เต็มเปี่ยมนะครับผมว่าเขา top ไม่ได้แตกต่างจากฤดูกาลที่หนึ่งที่เขาเล่นแบบเต็มซีซั่นนะครับคือเขามากลางซีซั่นนั้นพอจบอีกหนึ่งปีเนี่ยโหเขายิงแล้วก็จ่ายไปสี่สิบเจ็ดลูกนะครับแต่ว่าฤดูกาลนี้ การประคองทีมคือแทบจะแบกทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลือกเพลงเหมือนที่เมื่อวานผมเล่าให้ฟังอย่างลูก หนึ่งศูนย์ เนี่ยเขาเป็นคนออกตัวให้มาซาอุยเป็นคนเปิดแล้วก็ตัดกลับมาการนาโชแล้วก็เป็นอูกาเต้นะครับยังคงเป็นทุกอย่างของยูไนเต็ดจริงๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าโมโหในคืนที่ผ่านมาคือจังหวะนำ หนึ่งศูนย์ ครับแมนยูเป็นอย่างนี้หลายรอบ ตั้งแต่แมตช์เจอกับลียงในฝรั่งเศสแล้วคุณนำ สองหนึ่ง นาทีแปดสิบแปดคุณปิดเกมไม่ได้นี่คุณหมูมากนะครับแต่ในสถานการณ์ที่กลับกัน ค่ำคืนที่ผ่านมาเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดโอ้โหบรรยากาศมันบิ้วมาแล้วนำเร็วนาทีที่สิบ ไม่ต้องเป็นระดับ ลิเวอร์พูลหรือว่าจะเป็น เรอัลมาดริดนะครับแค่เมื่อคืนนี้เป็นอาร์เซนอลนะครับเป็น แมนซิตี้ยุคเป๊ปช่วงที่กำลังแย่ๆเนี่ยลียงมันโดนสามลูกแล้วเพราะว่ามันมันมันซบเลยบรรยากาศมันมาเล่น ที่บอลอังกฤษและคุณโดนนำเร็วนะครับ นาทีนั้นเนี่ยแมนยูไนเต็ดมีหน้าที่จะต้องปิดเกมให้ไวครับโอ้โหตั้งแต่นาทีที่สิบจนถึงประมาณนาทียี่สิบห้าแมนยูเล่นเกมเหนื่อยมากแล้วก็แบบ ไปตามจังหวะ ระวังเกมรับซึ่งรับและจะสวนกลับ transition ฟุตบอลก็ไม่มีคือเกมไปใน speed ที่ช้ามากเหมือนรอเวลาให้ลียงตั้งตัวติดซึ่งก็ไม่รู้ทำไปทำไมนะครับความโชคดีคือลียงก็ไม่ได้ฟื้นตัวเร็ว ฟอนเซกายังให้ลูกทีมเล่นระวังตัวซึ่งถ้าหากว่ามันเจอคู่แข่งที่ดีกว่านี้เช่นในแชมเปี้ยนส์ลีกเอาแค่ลีกเฟสนะโดนแล้ว คือเล่นไปตามจังหวะอยู่ดีๆไปอยู่ในคีย์ ถ้าเป็นโน้ตตัวโน้ตของดนตรี music อะ เล่นในคีย์ของตัวเองอยู่ดีๆเล่นกีตาร์อยู่ดันไปอยู่ในคีย์ของคู่แข่งทั้งนั้นก็คือปล่อยให้ลียงมันค่อยๆดีขึ้นมาซึ่งยังโชคดีไม่โดนตีเสมอและโชคดีที่สองคือนำ สองศูนย์ ก่อนจบครึ่งแรกซึ่งมันแบบมันมันควรจะจบเกมด้วยแมนยูถล่มลียง สี่หนึ่ง ถูกไหมครับตอนจบฮาล์ฟไทม์ด้วยสองประตูต่อศูนย์เข้าห้องแต่งตัวนี่โคตรชิลเลย ไม่มีอะไรเลยคู่แข่งนะครับ ครึ่งเวลาหลังโอ้โหกานาชัย หลุดเดียวไปแบบนั้นนะครับแต่โอเคด้วยประสบการณ์นักเตะในวัยยี่สิบกว่าๆเนี่ยมันก็จบสกอร์คิดมากไปหน่อยวิ่งดีแล้วฟิตสามารถวิ่งได้เรื่อยๆล็อกกลับมาก็เยี่ยมแล้วนะครับด้านมีคิดมากแต่อีกหนึ่งจังหวะก่อนยิงตรงตัวซึ่งตรงนั้นอ่ะมันควรจะจบที่ สามศูนย์ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ย ตอนแมนยูโดนนำ สี่สอง เนี่ย หัวเนี่ยยังเอาลูกการโชว์ออกไปไม่ได้คือแบบตอนนั้น สามศูนย์ มันจบไปแล้วไงซึ่งแบบ สี่สอง คุณจะทำยังไงกับชีวิตดีวะเนี่ยแย่จริงๆนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นในตรงเนี้ยมันเนี่ยต้องไปแก้ไขครับจังหวะที่โหดมันต้องปิดสกอร์ให้ได้มันต้องปิดสกอร์ให้เร็ว อโมริมต้องเก๋าวันนี้นะครับในการที่จะปรับ speed เกมผมมั่นใจเลยว่าถ้าเมื่อคืนเป็นอย่างมูรินโญ่หรือว่ากุนซือที่เก่าๆเนี่ยมันจะ สองศูนย์ แล้วค่อยไปปิด หนึ่งศูนย์ มันมันมัน too early ไปนะครับอีกหนึ่งคนที่น่าเห็นใจเมื่อคืนนี้คือฮอยลุนหลายๆแมตช์ก่อนหน้านี้เขาไม่ไหวเขาไม่ได้เรื่องวิ่งบอลได้สิ้นหวังแต่เมื่อคืนนี้น่าเห็นใจครับเขาเป็นตัวพักบอลแล้วในเวทียุโรปก็ยังคงเห็นว่าสเปคของกองหลังมันไม่ได้โหดเท่าอังกฤษเขาบี้เมนูเล่นได้ฮอยลุนเล่นได้ ไอ้ดอกูเล่นได้นะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยทำไม่ได้แบบนี้เขาพักบอลพิงบอลเนี่ยกองหลังลียงแทบจะเข้าไม่ติดเลย แล้วก็ส่งให้การ์นาโชแล้วส่งให้การ์นาโชแล้วสี่รอบมันไม่ส่งคืนกลับมาเลยซึ่งเป็นสิ่งที่น่าผิดหวังกองหน้าโอเป้าไม่ไม่สมควรจะได้รับอะไรแบบนี้จากปีกนะครับคือทำที่หนึ่งสองแล้วจ่ายให้ปีกไปรอบเนี่ยรอบที่สองปีกควรจะ service กลับมาให้กองหน้าเพราะไม่งั้นกองหน้าจะยิงประตูยังไงแต่สี่รอบติดๆที่การ์นาโชไม่หักกลับมาให้ฮอยลุนเลยจนไปกระโดดถีบเสาโกแล้วก็ ตะโกนด่าอยู่ซึ่งโน้ตเปลี่ยนตัวออกผมว่าอาบูริมนัดนี้คงโน้ตไปในในหัวใจว่าแบบไอ้นัดนี้ฮอยลุนมันโอเคแต่มันมันมันต้องเปลี่ยนแต่อาจจะเปลี่ยนเร็วไปนิดนึงนะพอเปลี่ยนฮอยลุนไปเสร็จแล้วไม่มีตัวค้ำก็เกมก็หายไปเลยนะครับแล้วก็ที่ชัดเจนอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อกองหน้าไม่มีตัวให้มาสลับใช่ไหมครับซึ่งเราก็เห็นเห็นอยู่แล้วยังคิดในใจเลยนะว่า อันนี้คิดเองไม่มีที่ไหน การที่เขาตัดหางปล่อยวัดมาคาแรชฟอร์ดเนี่ยมันส่งผลในระยะยาวในท้ายซีซั่นนี้มากๆเลยนะเข้าใจได้ว่าการที่ทะเลาะกันเฮือกสุดท้ายคือแรชฟอร์ดมันไปปาร์ตี้ ไอ้นัดเอเวอร์ตันก่อน สี่สิบแปด ชั่วโมงซึ่งมันผิดกฎนะครับแต่การที่คุณ drop เขา สิบ เอ็ด จาก สิบสอง แมตช์เนี่ย มันน่าจะพอแล้วจริงๆการที่ปล่อยนักฟุตบอลออกไปอีก เอ่อพร้อมกับยังต้องจ่ายค่าเหนื่อยอยู่แล้วไม่ได้ตัวนักเตะขึ้นมาเลยในช่วงคือคนไม่ก็ผิดหวังนะมกรานี่ก็จะได้กองหน้ามาอ้าวไม่ได้เลยแล้วเสียนักเตะออกไปอีกใช่ไหมเสียซานโชออกไปตอนเทนฮากเสียไอ้ แรชฟอร์ดออกไปยังมีปล่อย ไปอีกสองตัวซึ่งณตอนนี้คือมันไม่มีกองหน้าไงแล้วเซิร์กซีก็ไม่อยู่ก็แรชฟอร์ดก็ไม่เล่นให้แอสตันวิลล่าผมคิดในใจเลยนะว่าถ้าวันนั้นอโมริมยอม คือเขาแข็งมากแต่ตอนนี้เขายอมเปลี่ยนตัวเองเลยครับยอมเล่นบอล direct ยอมเอาสูตรแฮร์รี่แม็กควายไปเล่นกองหน้าแบบนี้ถ้าให้คิดใหม่วันนั้นเนี่ย ก็ให้แรชฟอร์ดอยู่ในทีมไหมเองจะ drop ก็ drop ไปสิ วันไหนแรชฟอร์ดทำตัวดีก็ให้ลงมันจะได้มี option ไงแต่ตอนนี้หันมองนั้นมันสำรองคือไม่มีและเมื่อวานลืมเล่าให้ฟังว่าชิโดโอบีเนี่ยไม่ลงไม่ได้ลงทะเบียนยูโรปาลีกได้ตัวมาหลังจากที่ register ไปแล้วก็ไม่สามารถเล่นบอลยูโรป้าได้ก็ไปเล่นแต่บอลพรีเมียร์ลีก นะครับซึ่งผมว่าเซ็งอ้าวแล้วไงฮอยลุนออกเอาไอ้คอบบี้เมนูกับเมสันมาไปเล่นลงกองหลังสบายเลยนะครับมันกลัวตัวใหญ่ อีกหนึ่งสิ่งที่ อันนี้ต้องเห็นใจคือ ลุคชอลงมาเร็วเกินกว่าความจำเป็น ผมว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะให้เล่นโอ้โหเฮ้ยทำไมอยู่ที่เปลี่ยนมาซาอุยเจ็บแน่ๆเลยนะครับปรากฏว่าวันนี้นะครับ นักข่าวนำโดยซามูเอล รักเฮิร์ตเนี่ยครับเอ่อไปสืบมานะครับบอกว่า แมนยูไนเต็ดไฟเขียวให้มาซาอุยกับลินเดเลิฟกลับบ้านได้ก่อนครับเดินออกไปออกจากจากสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดตอนนาที สี่สิบห้า เลยนะครับเหตุผลเพราะ Family Issue ครับมีปัญหาด่วนกับครอบครัวครับซึ่งไม่ได้รับการเปิดเผยนะเปิดเผยไม่ได้แล้วก็ไม่แน่ใจใครมีใครไม่สบายมีใครเกิดอุบัติเหตุล้มอะไรหรือเปล่านะก็เลยออกไปจากสนามทั้งคู่ความซวยคืออะไรครับมาซาอุยก็กองหลังออกไปใช่ไหมครับซึ่ง เอ่อ ถ้าลินเดเลิฟยังอยู่อาจจะเป็นลินเดเลิฟมาเล่นกับแม็กไกวร์กับโยโรก็ได้แต่ตอนนี้หายไปสองคนพอมองไปอีกทีนึงเหลือแฮร์รี่อาร์มาร์ครับไม่กล้าให้ลงในฟุตบอลระดับนี้นะครับก็เลยต้องส่งลูกชอลงมาเร็วกว่ากำหนดแน่ๆนะครับแล้วกลายเป็นหายนะเลยครับลูกชอยังปรับจังหวะอะไรไม่ค่อยได้นะครับลูก สามสอง เนี่ยแต่ลูก สามสอง เนี่ยไม่เกี่ยวกับฟิตเนสนะเป็นความนิสัยเดิมของเขาคือเวลาชอเล่นเนี่ยข้อเสียถ้าเราดูมานานๆเขาเป็นคนวิ่งตามบอลแต่เขาไม่ค่อยสแกนภาษาฟุตบอลอะแคดมี่เลยสแกนคือหนึ่ง สอง หนึ่ง สองไอชอมันเป็นคนไม่ค่อยสแกนมาแต่ไหนแต่ตั้งหนุ่มๆแล้วไม่หันมามองมีตัวอยู่ข้างหลังวิ่งตามบอลไปโดนตบกลับมาโดนยิง สามสอง ซึ่งเป็นจุดอ่อนตั้งแต่สมัยเขาเล่นบอลแรกๆเลยนะครับมูรินโญ่ด่าบ่อยมากส่วนลูกที่สี่ก็นั่นแหละครับเป็นจังหวะจากโคนที่แบบเคยเล่นแบ็คมาก่อนเอาแขนขาแย่ไปเสียจุดโทษสิครับเรียบร้อยเลยนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เข้าใจได้เพราะว่ามาซาอุยกับลินเดเลิฟมีปัญหาใหญ่เรื่องครอบครัวเราก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับอ่ะทีนี้ไปที่ทางฝั่งของคำพูดของอโมริมกันบ้างครับนาทีที่หนึ่งร้อยเจ็ดอันนั้นโลกแตกแล้วนะครับก็คือโดนนำสี่ประตูต่อสองนะครับมันเป็นช่วงเวลาที่แมนยูเนี่ยคือแย่มากน้องผู้ชายที่ดูอยู่ใน หนูร้องไห้เลยนะครับมีเวลาเสี้ยววินาทีเพียงแค่ สองถึงสาม นาทีครับก่อนเปลี่ยนแดนอโมริมเรียกนักฟุตบอลมาคุยครับแล้วแนะนำสุดท้ายเนี่ยเขาพูดว่า ขออีกหนึ่งลูกอย่าไปคิดว่ามันยากการเปลี่ยนโมเมนตัมของเกมเราเล่นในสนามของเราเป็นโอลด์แทรฟฟอร์ดถ้าเราได้มาหนึ่งประตูนะทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงได้เองอย่าไปคิดว่าเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้ในโลกของฟุตบอล เอาอย่างนี้ตำแหน่งที่เขาบอกเขาระบุเลยนะครับตำแหน่งที่ต้องฟังต่อจากนี้เคลียร์นะกองหน้าคือแม็กควาย ให้คาเซมิโร่กับคอบบี้เมนู near the goal near the box เมนูกับคาเซมิโร่เนี่ยอยู่ใกล้ข้อกรอบเขตโทษและให้ใกล้กับประตูมากที่สุดมีโอกาสก็คือสามารถยิงสามารถส่งได้การเปิดบอลต้องเปิดบอลโดยเมสันเมาส์ และแม็กควายจะยืนเป็นตัวเป้าเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าไปเลยนะครับซึ่งอโมริมก็บอกว่าเขาไม่สนว่ากองหลัง นาทีที่อยู่ในบล็อกของเราก็คือเป็นเซนเตอร์ถ้าไปอยู่บล็อกคู่แข่งคือเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าซึ่งแม็กควายทำได้ดีและเขา ไม่พยายามจะหมดหวังเขาบอกเขาพยายามจะ push energy ไปให้นักฟุตบอลว่าแม้ว่า สี่สอง เรามีเวลา สิบห้า นาทีเรายังมีโอกาสนี่สนามของเราถ้าคือมันหนึ่งประตูทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้และสุดท้ายมันก็ทำได้จริงๆนะครับก็เป็นสิ่งที่ถือว่าอันนี้ยอดเยี่ยมมากนะครับจิตวิญญาณยังคงมีความสู้อยู่นะครับหลังจากนี้มันเป็นค่ำคืนที่แสนมหัศจรรย์สองประตูเนี่ยเสียงในโอลด์แทรฟฟอร์ดมันดังมากมัน Amazing มากนะครับแต่ว่าตอนนี้เราต้องพยายามทำใจเย็นๆแล้วเดี๋ยววันอาทิตย์เราก็มีแมตช์ทุกอย่างกลับคืนสู่ภาวะปกตินะครับส่วนดาโลก็บอกว่าโหยจังหวะที่ยิงเข้าเนี่ยมันเขาไม่รู้ ทำตัวไม่ถูกเอาตัวไปไถกับพื้นนะ
I
แบบดีใจมากโอ้ยกลับมาได้ไงว่าเจ็ดนาที
many words to describe this. I think
สามลูกแล้วเอาเอาไถไป
um, it was one of those special nights, I think.
โอนาน่าก็วิ่งไปดีใจกอดกับอโมริมกับเอาไทยบายินดีก็นี่ก็คือทีมของเราแม้ว่าจะสู้กับตำแหน่งกันเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับอ่ะก็ดีใจด้วยรอดมาได้เว้ยอ่ะไปดูคะแนนความสามารถกันหน่อยครับเอาตัวสำรองด้วยนะโอนาน่าได้เจ็ดคะแนนครับมาชราอุยได้หกแม็กไกวได้แปดเลยครับเล่นดีมากนะครับวางบอลยาวลูกที่สองให้ทำประตูได้ด้วยโยโร่ได้สี่คะแนนครับเป็นเกมที่แย่มากนักข่าวบอกว่ามีหลายจังหวะที่ไม่ยอมวิ่งตามโดยเฉพาะลูกสามสองนั่นแหละดาโลหกคาเซมิโร่แปดอูคาเต้หกดอกูหกบรูโน่แปด ยอดเยี่ยมอย่างเคยกานาโชห้าครับปิดจ็อบไม่ได้ในลูกที่สามศูนย์นะครับแล้วก็ไม่ส่งให้ฮอยลุนฮอยลุนได้หกลุกชอลงมาได้สามครับ เมาส์ได้ห้าและคอบี้เมนูได้แปดโอ้โหจังหวะเอียงยิงนะไอ้แสนแปดทำได้ครับ <laughs> ยอดเยี่ยมมากนะครับอ่ะประมาณนี้ครับเป็นคืนที่เราก็เอาตัวรอดมาได้อย่างหวุดหวิดจิตวิญญาณความสู้ยังดีอยู่แต่ถ้าในรายละเอียดก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องไปว่ากันต่อนะครับเข้าสู่รอบรองเจอแอตเลติกบิลเบาซึ่ง ก็ยังดีที่เจอรอบรองถ้าเจอรอบชิงคือบ้านเขาชิงที่สเปน นะครับอีกคู่หนึ่งคือสเปอร์กับโบโดกลิม อ่ะว่ากันไปเหลืออีกสองเหลือสี่สามเกม ถ้าคิดว่าเข้ารอบชิงได้ถ้ารอบรองก็สองแมตช์ต่อจากนี้นะครับประมาณนี้ครับช่วงสุดท้ายครับ อัปเดตกันนิดนึงครับทัวร์ post-season ของแมนยูไนเต็ดที่ฮ่องกงโอ้โหฟอร์มดีแบบนี้เนี่ยถ้าใครยังคิวว่างอยู่นะครับเพิ่งจะกลับจากสงกรานต์นะครับเรามีเปิดทัวร์แมนยูบินมาฮ่องกงไม่ต้องบินไปอังกฤษนะครับเดินทางแค่สามชั่วโมงเท่านั้นนะค่าทัวร์เนี่ย สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเราจะนอนฮ่องกงสามคืนนะครับในโรงแรมกลางเมืองจิมซาจุยนะครับแต่ว่าค่าตั๋วบอลเนี่ยแพงมากนะครับใครเป็นตั๋วบอลลองไปดูดีๆนะถ้าทัวร์ถูกๆแบบ สามหมื่น อะไรเงี้ยตั๋วบอลเขา cat cat หก cat ห้ากันหมดนะครับคือนู่นอยู่มุมนี้ฮะแต่ คอนเซ็ปต์ของผมทุกครั้งไม่ว่าจะไปดูบอลที่อังกฤษไปดูบอลที่ต่างประเทศเนี่ยผมจะขอที่นั่งที่ดีที่สุดเพราะผมเสียเวลาในการเดินทาง คนนั่งเครื่องบินสามชั่วโมงเขาเมื่อยแล้วนะต้องได้เห็นที่นั่งที่ดีทีเนี้ยสนามฮ่องกงมันมี สี่หมื่น ที่มันแย่งกันมากนะครับตั๋วบอลใบหนึ่งหมื่นเจ็ดพันครับแล้วตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับโซเอาหมดแล้วอยู่ที่มือผมสามสิบสองใบตอนนี้มีคนจองทั้งหมดยี่สิบสองท่านกำลังจะมัดจำอีกสองท่านนะครับตอนนี้ยังเปิดได้อยู่ประมาณหกที่นะครับอาจจะมีสักสองครอบครัวแล้วจบเลยนะครับ ทีนี้ใครที่อยากจะจองนะครับรีบจองโดยด่วนนะครับโดยมัดจำวันนี้ สองหมื่นห้าพัน บาทและไปจ่ายอีกทีสองพฤษภาคมนะครับไลน์เข้ามาได้เลยนะครับอันนี้คือรวมทุกอย่างแล้วนะครับไม่ต้องมีวีซ่านะครับฮ่องกงเข้าได้เลยนะครับก็รวมค่าตั๋วเครื่องบินค่าโรงแรมค่าอาหารที่พักสามคืนนะครับแล้วก็บินเอมิเรตนะครับ เอ่อรวมค่าไปดิสนีย์แล้วนะครับแล้วเราก็จะไปไหว้พระ คือไปฮ่องกงไม่ได้ดูบอลอย่างเดียวนะครับเป้าหมายคือดูแมนยูแต่ว่าเราก็ไปเก็บด้วยไปหวังต้าเซียนไป เอ่อชัยกงหมิวนะครับ ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับ ไปเอาความเฮงกลับมาไปหาดรีเพาส์เบย์นะครับ แล้วก็เข้าดิสนีย์แลนด์ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับเด็กๆทุกคนลด ห้าพัน บาทนะครับพ่อแม่ก็พาลูกไปได้นะครับเหลือน่าจะหกที่สุดท้ายแล้วนะครับรีบไลน์มาหาผมได้เลย ประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับเดี๋ยววันจันทร์ผมจะทำหลังเกม เจอบอลหมัดจากหัวหินพาครอบครัวไป holiday สามวันแล้วเดี๋ยวเจอกันวันจันทร์ครับบ๊ายบาย โอเล่โอเล่โอเล่โอลา โอเล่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 โอลา we seen it all we won a lot.